เอาละครับกลับสู่นิวด้วยอย่างบอก Feckter คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มบอสทุกตัวใน map นะครับผมนะฟาร์มยังไงไม่ให้เสียเลือดนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะใช้ในการฟาร์มเนาะเอ้ยผมขอลืมลืมบอกชื่อ map เนาะชื่อ map ที่มีชื่อว่า One Punch Man Destiny นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะโอเค อ่ะเราจะมาสอนวิธีการฟาร์มบอสเอ้ยบอสทุกตัวใน map ก่อนเลยดีกว่าเนาะฟาร์มยังไงไม่ให้เสียเลือด เอ่อคลาสที่ผมจะใช้หรือพลังที่ผมจะใช้เนาะจะเป็นคลาสของ Esper นะหรือพลังจิตของทัตสึมากิเนาะ ใครจะใช้ Dark Esper ก็ได้นะแนะนำก็เป็น Esper หรือ Dark Esper ก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็น Esper นะครับผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฟาร์มแล้วกันเนาะวิธีการฟาร์มก็เดี๋ยวผมจะลองกับบอสก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการฟาร์มด้วย อ่ะก่อนเลยนะเราเลือกบอสที่เราจะต้องการฟาร์ม เราเลือกบอสที่เราต้องการฟาร์มก่อนเลยครับผม โอเคนะนี่ผมเลือกเป็นโซนิกนะครับผมนะ โอเค มาวิธีการฟาร์มก็คือให้ทุกคนนะใช้ Esper นะอ่ะกดตัว Q นะผมเพื่อบินนะแล้วกดคลิกไปอ่ะบินสูงๆนะครับแนะนำว่าสูงๆนะ ประมาณนี้นะน่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะลองลองลองลงสักหน่อย อ่ะสูงสูงประมาณนี้พออ่ะพอละ เราลอง test skill ไปสักหนึ่ง skill ก่อนนะผมนะ skill E เนาะ โดนไหม อ่ะถ้าทางนี้ก็ลงอีกสักหน่อยแล้วกัน โดนไหมฮะ โอเคครับผมอ่ะจากนั้นคนจากนั้นนะครับให้ทุกคนเปิด auto keyboard เลยก็ได้เนาะถ้าใครขี้เกียจกดเองนะแต่ตอนนี้ผมจะคลิกธรรมดาเนาะให้ทุกคนใส่ skill G ด้วยก็ได้นะถ้าใครอยากแรงเนาะ ใส่ E ใส่ อ่าใส่ E ไปเรื่อยนะแล้วก็มี F กับ C เนาะ ก็เปิด auto keyboard หรือใครจะจิ้มเองก็ได้แล้วแต่นะผมนะ เวลที่แนะนำก็เวลอะไรก็ได้นะแต่แนะนำให้สามร้อยขึ้นก็ได้เพราะว่า เนี่ยขนาดผมสี่ร้อยกว่าเนี่ย stat ที่มีก็ประมาณนี้เนาะยัง damage ยังน้อยอยู่เลย นะอ่ะตัว F อ่ะไม่ตัว C แล้วตัว F ไปฮะ ส่วนนั้นผมจะ เดี๋ยวผมฟาร์มไปเรื่อยก่อนเนาะ
Still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue. I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I get all I
นี่นะทุกคนเห็นไหม อ่ะฟาร์มง่ายๆครับผม เรื่องการการฟาร์มบอสของแต่ละตัวนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองไปฟาร์มกับตัวอื่นดูเนาะมา ผมลองวัคซีนมาให้ดูนะครับ อืมก่อนนี้บินขึ้นสูงไว้ก่อนเลยต้องมีคนตีอยู่เหรอ ใช่ไหม ใช่หรอวะ ใช่ใช่มีคนตีอยู่แต่ช่างมันแล้วกันอ่ะแล้วก็ skill ใส่แล้วผม มีอะไรใส่หมดนะ ไม่ต้องกัก skill นะครับผมเพราะว่าอืมนั่นแหละ เพราะเพราะเราจะฆ่าบอสอยู่แล้วเราเราไม่ต้องการหรอกเห็นไหมถึงจะบอกเห็นไหมทุกคนมันจะไม่ตอบโต้นะถ้าเกิดเรายิ่งสูงอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะเราเนี่ยมันต่ำเกินไปเนี่ยมันจะตอบโต้นะผมเพราะมันจะอยู่ในระยะของมันรัศมีของมันเนาะ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah.
นี้วัคซีนมันก็ได้ตามที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างที่ผมได้ทำการอ่าฟาร์มอย่างทุลักทุเลเนาะ อันนี้คือที่ผมฟาร์มมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ auto keyboard นะ ผมกดสดๆเลย <laughs> ก็แล้วทุกคนเห็นไหมว่าครับว่าเราจะไม่เสียเลือดแล้วในการฟาร์มบอสแต่ละครั้งนะ เจงแล้วคือ stamina ผม ถ้า stamina หมดก็เตรียมใจร้านลงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าบอสยังไม่ตาย stamina คุณหมดก่อน คือแนะนำนะครับผมนะ ใครที่เล่นแบบผมแบบ อย่างเงี้ย ไม่ได้เอาชีวิตไปเข้าแลกบอสเนี่ย ก็แนะนำให้อ่ายังไงอะไม่ต้องอัพ heal เนาะไม่ต้องอัพเลือด อัพแค่ stamina อย่างนี้ก็พอเนาะ อัพแค่ก็สามารถใช้ได้กับบอสทุกตัวนะครับผมที่มีในแบบนะ มันจะมีมอสบอสตรงไหนอีกเดี๋ยวผมไปดูก่อน บอสราชาเทเลก็ทำได้นะครับผม เดี๋ยวนึงนะลองมาดูก่อนมีบอสตรงไหนบ้างภูเขาไฟมีบอสไหม ผมดูก่อน อ่ะภูเขาไฟภูเขาไฟก็มีครับผมภูเขาไฟก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อะไรไม่ใช่มาแล้วกันเนาะ แล้วผมนะ ก็ไม่รู้นะว่านี่เป็นบั๊กหรือเปล่า แต่ก็พยายามหานี่มาใช้กันแล้วกันเนาะหาพยายามหา Esper หรือ Dark Esper มาใช้ก็ได้นะ ก็ ใน Esper เนี่ยระดับมันอยู่แค่ normal หรือว่า common นะครับผมนะ ซึ่งหาได้ง่ายมาก ก็สุ่มประมาณไม่ถึง สิบ ครั้งก็ได้นะครับผมนะ Esper เนาะ ก็ขอให้ทุกคนรีบไปฟาร์มมาแล้วกันเนาะ ก่อนที่เขาจะแก้บั๊กผมไม่รู้เหมือนกันเนาะบั๊กหรือเปล่า แต่ก็ควร พยายาม รีบฟาร์มในช่วงนี้กันแล้วกัน โดยใช้บั๊กนี้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยไอ้คลิปนี้ไปแล้วผม see you again เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับที่ดูเนาะ
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.